สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับเจ้า ตัว Ongrid นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็น Ongrid inverter นะครับยี่ห้อ Omnik นะครับ ขนาดสามกิโลวัตต์ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันว่า หน้าตาตัวเครื่องเนี่ยตัวนี้เป็นดีไซน์แบบใหม่ด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการแกะกล่องรีวิวกันอ่าเนี่ยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะมีอ่า serial number นะครับ แล้วก็รุ่นของตัวเครื่องนะครับก็คือ สาม เค ที แอล สาม นะครับ ก็ อันนี้นะครับเป็น อ่า inverter ที่ลูกค้านะครับ สั่งมานะครับ ก็คือ อ่าลูกค้าเนี่ยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับช่วงนี้เนี่ย กำลัง จะเข้าสู่หน้าแล้ง นะครับแล้วก็ ลูกค้าทำสวนทุเรียน นะครับ ก็จะต้องรดน้ำทุเรียนนะครับ ทำให้ช่วงนี้เนี่ย ค่าไฟเนี่ยจะสูง จะสูงกว่า อ่าช่วงเดือนอื่นๆของปี นะครับแล้วก็ อ่าใช้ปั๊มอยู่ที่สองแรงนะครับ เป็นปั๊มหอยโข่ง ใช้ไฟบ้านปกตินะครับก็ ช่วงธรรมดานะครับค่าไฟที่บ้านลูกค้าเนี่ยจะอยู่ประมาณหกร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับแต่ช่วงเดือนเนี่ยครับตั้งแต่เดือนกุมภาเป็นต้นไปเนี่ย ก็เริ่มมีการลดน้ำทุเรียน นะครับ วันเว้นวันบ้างนะครับถ้าช่วงไหนร้อนจัดๆก็จะลดทั้งวันเลยทุกวันเลยนะครับทำให้ค่าไฟเนี่ยพุ่งขึ้นสูงนะครับ ต่อเดือนเนี่ยค่าไฟเฉลี่ยอยู่ที่เกือบ สามพัน บาท นะ ลูกค้าก็เลยสนใจนะครับ inverter ออนกริดนะครับเอามาใช้เพื่อลดค่าไฟในช่วงกลางวันนะครับก็คือช่วงเวลาที่ลูกค้า ปั๊มน้ำเพื่อลด ทุเรียนนั่นเอง นะฮะในที่นี้ลูกค้าก็ได้เลือกเป็น inverter ขนาดสามกิโลวัตต์นะครับใช้คู่กับแผงมือสอง นะครับแผงมือสองขนาดสองร้อยห้าสิบวัตต์ ในที่นี้ลูกค้าจะใช้ทั้งหมดสิบสี่แผงด้วยกัน นะครับก็ อันนี้ ผมก็จะแกะ ทดสอบ inverter ก่อนนะครับเพื่อที่จะนำไปติดตั้งให้กับลูกค้าในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ ก็เลยมีโอกาส แกะกล่องให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวนี้ เป็น หน้าตาโฉมใหม่ด้วยนะครับ รูปทรงเนี่ยจะดูดีกว่าเดิม ถ้าตัวเดิมเนี่ยจะเป็นเหมือนที่ผมใช้อยู่นะครับ อันนี้ตัวหน้าตาตัวใหม่ ทรงเขาจะเป็นมนๆ นะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องแล้วเราไปดูกัน ส่วนตัวนี้จะเป็นรูปทรงแบบเก่า นะครับ ที่ผมใช้อยู่ นะฮะ ตัวที่ผมใช้นี่จะเป็น หนึ่งจุดหก เค นะครับ ก็ใช้มานานแล้ว นะครับ อันนี้ใช้แผง แผงแตกๆนะครับ แผงที่แตกมีรอยร้าวบ้างละ นะครับ สายดูไม่ดีบ้างละ ขอบอลูมิเนียมบุบบ้างละ ผมใช้ทั้งหมด หก แผงด้วยกันนะครับ เป็นแผงขนาด สองร้อยสามสิบ วัตต์ ก็ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมง กำลังไฟที่ผลิตได้ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ ใช้อะไรเยอะนะครับ อ่า ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากัน นะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ หรือใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นใบรับประกันสินค้านะครับ เป็นใบรับประกันสินค้า อ่า แล้วก็คู่มือการติดตั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราผ่านไปก่อนนะครับ ไปเร็วๆเลย เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป นะครับ อันนี้เป็นคู่มือ นะครับ User Manual ของเจ้าตัว Ongrid Inverter ตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัวเครื่องก็ใหญ่ น่าดูเลย นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต วางกล้องแป๊บ เดี๋ยวเอาออกจากกล่องก่อนนะครับ เพราะว่าถือมือเดียวเนี่ยไม่ถนัด เดี๋ยวเครื่องลูกค้าจะร่วงนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราแกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วก็ จะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ จะมีหนึ่งนะครับ พวกอ่าใบรับประกันนะครับ แล้วก็ อ่าคู่มือ นะครับ มีอุปกรณ์ connector ต่างๆให้นะครับ มีหัว เอ็ม ซี โฟร์ ให้นะครับ มี connector สำหรับไฟบ้านนะครับ แล้วก็มี ตัวพุก นะครับสำหรับ เจาะผนังยึดติดผนังนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นเพจสำหรับ เจาะพุกเข้าไปติดผนังนะครับ เราเอาเพจเนี่ยไปติดที่ผนังก่อน นะครับ แล้วก็เอาตัวเครื่องเนี่ยไปแขวน นะครับ ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi นะครับ โอเค จะไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าจับกล้องมือนึงแล้วก็แกะกล่องมือนึงนะครับ โอเค เนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นโมดูล Wi-Fi นะครับสำหรับ เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ดู manage ค่าต่างๆได้นะครับ ก็งานออกมาค่อนข้างดูดี นะครับ ตัวเครื่อง นะ นี่เดี๋ยวผมจะถ่าย เก้าสิบ องศาให้ดู นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยโค้งมนสวยนะครับ ดีไซน์ ไม่แพ้แบรนด์ดังๆเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือทางด้านใต้เครื่องนะครับ ก็จะมี พอร์ตสำหรับเชื่อมต่ออ่า เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เป็นสอง string นะครับ ไฟที่มาจากแผง มีอ่าสวิตช์ on off นะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ มีอ่า ช่องต่อ Wi-Fi ต่อโมดูล Wi-Fi นะครับ แล้วก็อ่าช่องต่อ ไฟบ้าน นะครับ นี่ฮะ ตัวเครื่องด้านด้านข้าง อ่า ย้อนแสงนิดนึงนะครับ แต่ผมพยายามจะให้กล้องมันโฟกัส อ่า ตัวนี้เนี่ยรองรับกระแส Input ได้ถึง หกร้อย โวลต์นะครับ ฝั่ง ดี ซี เนาะ แต่เริ่มทำงานที่ เก้าสิบ โวลต์นะครับ เพราะนั้น อ่า ก็สามแผงขึ้นไป นะครับ สำหรับแผง สามร้อยสามสิบ วัตต์ อ่า แล้วก็ใส่แผงได้แม็กเนี่ย อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย วัตต์นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราดูรวมๆรอบๆเครื่องก่อนนะครับ ถือว่าน่าใช้เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ เสียอย่างเดียวก็คือ อ่า ไม่มีกันย้อนนะครับ อันนี้สำหรับ สาย สายปล่อยนะครับ สายปล่อย อ่า ก็คือเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่ใช้ไฟกลางวันเยอะๆ แล้วก็ต้องการลดค่าไฟกลางวัน นะครับ ผมแนะนำนะครับสำหรับ ร้านค้านะครับ ร้านค้าที่มีตู้แช่นะครับ ตู้แช่ตั้งแต่หนึ่งใบขึ้นไป นะครับ หรืออ่าอู่ซ่อมรถอย่างเงี้ย หรือร้านอะไรก็แล้วแต่คาเฟ่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เปิดใช้ไฟกลางวันนะครับ เปิดใช้ไฟกลางวัน อ่าแล้วมีค่าไฟค่อนข้างสูง โดยเฉพาะอ่าต้นปีหกห้ามาเนี่ยค่า เอฟ ที นะครับ ปรับขึ้น ปรับขึ้นอีก นะครับทำให้ค่าไฟที่เราเคยใช้อยู่เนี่ย ถึงแม้เราจะใช้หน่วยเท่าเดิมนะครับ แต่ค่าไฟสุทธิแล้วเนี่ยจะแพงขึ้นกว่าเดิม นะ ก็ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ด้วย อาศัยประหยัดค่าไฟในช่วงที่มีแดดนะครับ เป็น Inverter Ongrid สำหรับท่านใดที่สนใจ นะครับ หรือเพื่อนๆที่ อ่ากำลังชมอยู่เนี่ย อยากดูอ่ารีวิว ต่อใช้งาน นะครับ อยากดูตอนต่อใช้งานก็อย่าลืมกดติดตามคลิปให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดเปิดกระดิ่งไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมา ลงคลิป ทดสอบใช้งานเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องเทสเครื่องก่อนเอาไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ตอนที่ไปถึงหน้างานแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป สวัสดีครับ